แกคือฉันเพิ่งไปเจอมา อันเนี้ยนโยบายที่แบบชอบมากของก้าวไกลเว้ยคือนโยบายเข้าใจหมาแมว แกมันน่ารักมาก คือเขาอะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาคิดนะ เขาทำมาสักพักนึงแล้วอ่ะอันแรกใช่ไหมเขาจะสนับสนุนการฉีดวัคซีนแล้วก็ทำหมันให้กับแมวบ้านแล้วก็แมวจรในพื้นที่ อันนี้ก็คือเหมือนแบบ เคยทำมาแล้วเนี่ยไปลงพื้นที่เลยเว้ยสำหรับฉีดวัคซีนต่างๆ แล้วก็เขาบอกว่านี่แกดูแกดู เนี่ยจะให้งบในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มากขึ้นเหมือนกระจายอำนาจอะเนาะเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็แต่ละแห่งจะได้รับงบประมาณประมาณ15ล้านบาทต่อปีอย่างเงี้ยก็ไปใช้ทำได้อีกอันนึงคือสนับสนุนการลงทะเบียนหมาแมวอันเนี้ยน่ารักมากแกคือเหมือนกับที่แบบอเมริกาที่เขามีลงทะเบียนหมาแมวแล้วเราก็จะรู้ได้ว่าในแต่ละจังหวัดหรือว่าในแบบประเทศเราอะมีหมาแมวจำนวนเท่าไหร่แล้วก็มีหมาแมวไหนที่เป็นหมาแมวของชุมชนไหมเป็นเหมือน feel แบบขึ้นทะเบียนหมาแมวอ่ะแกแล้วก็หมาแมวตัวนี้ถ้าเป็นแมวจรอย่างเงี้ยในชุมชนอ่ะไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้คนในชุมชนไหมแล้วก็มีใครร้องเรียนแบบความเสียหายไหมอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะได้เข้าไปแก้ไขปัญหาได้ถูกต้อง มันก็จะดีกับคนที่แบบทำหมาแมวหายด้วยแกเพราะแบบมันระบุได้อ่ะเออเพราะน้องเหมือนน้องมีบัตรประชาชน feel นั้นนะแกอีกอันนึงอันนี้คือสนับสนุนสถานพักพิงหมาแมวอันนี้คือน่ารักมากคือในกรณีที่แบบ คือถ้าสมมติว่ามีแมวที่เขาถูกเลี้ยงมาแล้วอยู่ดีเจ้าของเกิดเสียชีวิตอะไรเงี้ยหรือว่าแมวตัวนี้ เกิดจากข้างนอกอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะแบบมีถิ่นฐานเป็นเหมือนเป็นบ้านพักหมาแมว feel แบบไปอยู่ระหว่างรอที่จะมีเจ้าของใหม่แล้วก็จะมีคนดูแลอย่างดีแกไม่ใช่เหมือนแบบว่าที่เอกชนทำกันเองทุกวันเนี่ยแล้วก็อันนี้คือสนับสนุนการรับเลี้ยงหมาแมวก็คือสำหรับคนที่แบบจะรับเลี้ยงหมาแมวจรอย่างเงี้ยแกก็จะได้สิทธิพิเศษนิดนึงอย่างเช่นว่าอาจจะมีแบบส่วนลดในการแบบเลี้ยงดูน้องหมาน้องแมวเช่นค่าอาหารหรือว่าค่าฉีดวัคซีนต่างๆรัฐก็จะเข้ามาช่วยอุดหนุน คือมันน่ารักมากแก อีกอันนึงคือสนับสนุนบริการสุขภาพฉุกเฉินแกคือแบบ เราจะมี ambulance ให้น้องหมาน้องแมวแล้ว <laughs> คือถ้าสมมติว่าน้องหมาน้องแมวเราอ่ะเกิดป่วยกระทันหันหรือเกิดประสบอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรที่มันควบคุมได้ยากอย่างเงี้ยแกเราก็จะสามารถแบบ รักษาได้เลยทันทีเพราะว่ามีแบบว่าเหมือนศูนย์รักษาในชุมชนที่เข้าถึงแมวได้ทันทีอย่างเงี้ยแกมันน่ารักมาก I love I love ทาสแมวอย่างฉัน love